มาถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะมา แอร์เอเชีย เดี๋ยวเราจะรอ รถเมล์เข้าเมืองกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง รถเมล์แล้วนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ตกแต่งดีอยู่ จองโรงแรม จองโรงแรมอะไรนะ
ไปผิดโรงแรม
ไปผิดโรงแรมค่ะ จอง Grand Lisboa Palace ค่ะ แต่ไปโรงแรม Grand Lisboa ค่ะ เราก็เลยต้องได้นั่ง shuttle bus กลับมา ที่โรงแรมใหม่นะคะ ไปดูห้องน้ำกัน อันนี้เราอยู่ที่เซนาโดสแควร์ คนเยอะมาก ขนาดแดดร้อนๆแล้วเนี่ย ไปค่ะ ไปต่อ
วันเนี้ย
สิริราคาลงแล้ว 199 เหรียญของที่นี่นะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารว่าอร่อยไหม แต่ว่าชานมอันเนี้ยเห็นว่ามันได้รางวัลเนาะ เดี๋ยวชิมดู
อร่อยดี
เป็นไงอะ
อร่อย
อร่อยเหรอ รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวๆเข้มข้นมัน
ชานมมีเปรี้ยวๆด้วย เฝื่อนๆปะ อาหารมาครบแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบะหมี่ ไข่กุ้ง อันนี้บะหมี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ เยอะค่ะ ชิ้นใหญ่อลังมาก ชิมกันเลยค่ะ
เต็ม 10
คะแนนเต็ม 10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เท่าไหร่
เอาไป7เออ คือมันอร่อย
ใส่เปื่อยๆดิ
เออ มันอร่อยนะ แต่ว่ามันจืดไปเนาะ แต่ไม่หรอกเขาอาจจะมีเครื่องปรุงไง นี่ไง แต่เราไม่ปรุงไง เราก็แบบ ลองแบบ original ไง แต่น้ำซุปบะหมี่เกี๊ยวจืดมาก ใช่ไหมคะ ส่วนอันเนี้ยก็แบบ แป้งเยอะมาก
อันนี้ใส่อะไรเนี่ยใส่กุ้ง
เหมือนจะมีกลิ่นกุ้ง น้ำซุปบะหมี่แห้งเหมือนจะมีกลิ่นกุ้ง น้ำบะหมี่ไข่กุ้งอะ แต่อันเนี้ย คืออร่อยนะ แป้งเป็นแบบแปลกๆนุ่มๆฟูๆ แต่ไส้อร่อยมาก แต่แป้งไม่ไหวอะ อันนี้ที่ลอง
ของเราใกล้ยัง
น่าจะใกล้แล้วค่ะ นั่งรถบัสไปค่ะ โอ้ เออ รถเมล์สาย8
แค่เราจะเดินวนรถจะลงตอนรถเดินตอนรถวิ่งเราจะลงตรง
skill
กิวการวิ่ง
โอ้ยลำบากค่ะ นี่ไง เป็นอย่างนี้ไง ใครว่า skill หญิงสูงคงแบบว่า ก็ข้ามนะคะ
เราจะมาขอให้รวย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 
ก็จะมา ก็จะมามูกัน รวยอย่างเดียว ขอเท่าไหร่นะ2 ล้านเหรอ
2 ล้าน
เอาสอง
สองใบ
สองใบพอ
สองใบ
ไม่เอาเยอะค่ะ
ไม่เอา
อันนี้อยู่ที่วัดลงมานะคะ เดี๋ยวจะเดินไป ก็ถูกแก ก็เดี๋ยวมา ขอ12 ล้านของคุณกาว
2 ล้านนะจ๊ะ
จ้ะของฉันขอ100 ล้านพอฉันขอไม่เยอะ ชุบ This one yeah อันนี้คือ โอเค thank you ไปค่ะ โอโอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปขอ100 ล้านกันค่ะ
2 ล้าน
โอเคค่ะ ไปค่ะ Thank you มาค่ะ อร่อยไหม อร่อยอยู่นะแต่ว่า ไม่
เงิน20 ล้านตก
20 เหรียญนะคะ เกือบหยิบเงินเหรียญให้เขาแล้วเนาะ เอออันละ100ยังไงอันละ100อ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อไฟมันร้อนอ่ะ ความสวยไปหมดแล้ว อุปกรณ์เสริมนะคะ เสื้อสำหรับ อะไรนะสีอะไรนะ สีแดงๆ
ใช่ใช่เขาใช้สีนี้กัน
<laughs> โอ๊ยขำ ขำได้ไหม อันนี้เป็น ขนมปังนะคะ ร้อนมาก เท่าไหร่นะ30 องศา ดีนะเนี่ยตุนเขากันมาคนละอัน อ่ะเราจะมี3อันเลยเหรอ ไปต่อเลข10ค่ะ เนี่ย อุปกรณ์เสริมสำหรับทริปนี้นะคะ นี่เลย ต้องมีร่มแล้วนะคะเพราะมันร้อนมาก เดี๋ยวเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ
ใช่ช่วงนี้ต้องใช้ร่มนะ รับลมด้วย
ห้ามพลาดนะคะ จำเป็นมากๆ
เป็นไง ลาเต้
เป็นไง
ได้แล้วนะครับได้ครบแล้วนะ
เป็นไงคะ จืดไหม จืดมากเลยเดี๋ยวเราลองกินกันค่ะแต่ว่าเราต้องไปหาที่นั่งกินค่ะ มีร้าน นี่หอมมากเลยอะ นี่หอมมากเลยขนมปัง เราจะมา กินขนมปังกัน รูปแป้งกำลังแตกไม่เลยอะ ร้อนมาก นี่นะคะ เขาเรียกว่า pork chop bun อะ ลองกัดดูก่อนไหม
เอาอะไรไม่เอาก่อน
จริงนะเนี่ย มันชิ้นใหญ่เนี่ยแล้วเป็นหมู pork chop ไงเห็นไหม <laughs> เนื้อหมูอร่อย ขนมปังแข็งมากเลยเหมือนของอาทิตย์เลยอะ ได้อยู่แหละ อร่อย กินไม่หมดนะ
ไว้
เก็บไว้แต่เดี๋ยวไปกินอีกร้านหนึ่ง กินไปสองร้านเลย โอ๊ยหกไปหมดเลย อร่อยดี คาปาเป็นแบบ คืออะไรนะ
บรรทัดทองไง จุฬา
จริงเหรอ มันคือ สตรีทฟู้ด เนาะแต่มันเป็น old street เหมือนเมืองเก่า
ตลาดปลา
ตลาดปลาเออคล้ายๆตลาดปลาญี่ปุ่น แต่ก็ของกินเยอะแยะนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปกินทาร์ตไข่กันต่อ กินทาร์ตไข่กันต่อ นิดหน่อยก็อร่อยดี1958ไปคู่ค่ะ มีตาเบ้าด้วยนะ ร้อนมากเลยอ่ะ ต่อค่ะ เดินเที่ยวกันต่อ เป็นไงคะไฮไลท์นะคะทาร์ตไข่ แถวยาวมาก แต่แบบ
แต่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวทำไว ไง อร่อยไหม น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะนาว
อร่อยไหมคะ
เหมือนมีเซียวบ้านเรา มี สี
อ๋อที่เปิดเมืองไทยนะ
อืม
ไปค่ะไปต่อ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ น้ำสดชื่นของมาเก๊าน่ามาพักมากเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
ได้ปะ
น้ำซุปนะ
อ๋อโอเคค่ะกินค่ะ <laughs> อันนี้เรามาเดิน โอ้ตายวุ่นวายคุณปุ๋ยเรามาเดินเล่นแถวๆไทยปาวิลเลจนะคะเป็นโอฟีเออเราเป็นร้านคาเฟ่มาค่ะ
ปลาปลาปลา
สวยนะ ดื่มให้หมดค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อ ไว้ ลืมไปว่าเพิ่งฟัง
วันนี้เหมือนเรามารีวิวอาหารเนาะ
รีวิวกินรีวิวอาหารนะคะเป็นทีมของเรา
มีเบอร์เกอร์อีกร้านหนึ่งนะ
ตอนบ่ายไง พอเราทริปหน้าเราจะไปไต้หวันกันนะคะ เดี๋ยวพอเราไปไต้หวันเราจะรีวิวอาหาร เหมือนกัน <laughs> ไหนลองกินดูสิคะอะไรเอ่ย
เกลือ
อ๋อชูก้า น้ำตาล
มาม่าอร่อย
อันนี้เป็น บันโอท็อปเหมือนร้านเมื่อกี้เลย แต่ว่า
ขนมปังอันนี้เล็กกว่า
ใช่แล้วก็ แต่ร้านนี้แบ่งให้นะคะแบ่งเป็นชิ้นให้ด้วย เอาเหรอ ไม่ทันแล้วค่ะ
เออ
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคทำไมได้ นึกว่าทิชชู่ โอเค อ๋อเขาไม่มีช้อนส้อมให้ไง โอเค รู้แล้วนะ ขนมปัง มันคนละแบบกับ มันคนละแบบกับร้านเมื่อกี้ ร้านเมื่อกี้คือเหมือน หมูพริกไทยดำแต่ว่าร้านนี้มันเหมือนเป็นถั่วยาว อร่อยอยู่ค่ะ เอาจริงๆแล้ว
ทำไมอ่ะ
ร้านนี้อร่อย อืมด้วยความที่หมูมันจืด มันไม่มีแบบ
หมัก
หมักพริกไทยดำอืมเหมือนน้ำชิ้นหมักพริกไทยดำ อร่อยกว่าเว้ยแล้วมันมีรสชาติมากกว่า ส่วนขนมปังมันก็ อร่อยกว่า
ไม่อร่อยกว่า
ไม่ร้านนู้นร้านนู้นอร่อยกว่า แต่ว่าปลาหมึกอร่อยนะกรึบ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 
กินเล่นๆได้ กรุบกรุบอ่ะ
อืม
A few moments later.
วันนี้เรามาทานอะไรกันเอ่ย
เรามาทานราเมง
<laughs> นี้ มาทานอาหารใน ร้านอาหารในคาสิโนค่ะ เย้ อาหารญี่ปุ่น มี service charge ด้วยนะ10%
อยู่บ้านเราไม่ต้องกินช้อนแบบนี้
อันนี้มันไม่เรียกช้อนค่ะ อันนี้เขาเรียกกระบวยแล้วป่ะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
หน่อไม้ค่ะ อร่อยนะ เป็นนัวๆเนาะ
นัวหมูน้ำหมู
น้ำซุปเป็นนัวๆน้ำซุปทงคัตสึ เส้นแบบ
พี่มันคือไข่แบบไหนอ่ะ
ไข่ต้มไข่ต้มออนเซ็นไงคะตรงกลางมันจะแบบนั่นน่ะ อร่อยปะ มันเป็นไง
ได้แต่ยังไม่นัวเท่าข้อสอบ
โอ้ยข้อสอบเนยอยู่แล้วป้า
นี่นะ
อะไรนะคะ
ไปท้องดิ
ร้อนๆใช่ไหม นี่เลย อร่อยไหม อิสักยะก็อร่อย อารมณ์เหมือน หมูสามชั้น คือจะ คือหมูสามชั้น อร่อยค่ะ ชิมดิ
บีบมะนาวแล้วอร่อย
เป็นไง
หอม หอมกลิ่นย่าง
เออ
ย่างเตาถ่าน
ฟินเนาะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ มา48
ประมาณ 50 บาท
ปาตาก้า เออ55 25จะบ้าเหรอ200กว่า200บาทไหมเนี่ย48ปาตาก้า อร่อยค่ะอร่อยอร่อยอันนี้แนะนำ เมื่อกี้ กินข้าวได้ส่วนลดเท่าไหร่คะ
ร้อยร้อยปานาต้า
ปาตาก้า
ลดไป500เลยนะ
เออได้ส่วนลดเยอะมากแล้วแบบ พนักงานแบบว่า เดี๋ยว I จะหา discount for you พอได้แบบ100ปาตาก้าตกใจเว้ยแม่งเยอะชิบหาย สรุปจ่ายไปกันละ200ปาตาก้านะคะ จาก312